สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาปลูกบอนสี นกกระทานะคะเนาะอันนี้เขาเรียกนกกระทา เป็นบอนสีที่พี่กันตรีสั่งซื้อหัวมานะคะ เพื่อนๆสั่งซื้อหัวมาเมื่อหลายเดือนก่อนละนะคะ ตอนนี้ พี่กันตรีก็เพาะหัวนะคะ มีหลายอย่างด้วยกันนะคะเนาะ อันนี้เป็นนกกระทานะคะ เพื่อนๆนกกระทา ก็อันนี้เป็น ชมพูอันดามันนะคะ ตัวนี้ชมพูอันดามันเนาะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็ ไม่ทิ้งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะสั่งหัวบอนได้ ไม่ตรงปกนะคะ ไม่ตรงปกนะคะ แต่ว่าพี่กันตรีก็รักนะคะ ในเมื่อได้น้องมาแล้วเราก็รักเราก็จะปลูกนะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย สาวน้อยป่าแป้งเหรอนะคะ นะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็จะมาปลูกนะคะ ปลูก บอนนะคะ ที่เราเพาะเพาะหัวนะคะ เราจะปลูก นะคะ เพาะหัวมาแล้ว สีไหนก็สวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชมพู ชมพูอันดามันนะคะ เพื่อนๆนะน่าจะเป็นชมพูอันดามัน นี่ลูกไม้ป่า ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นะเดี๋ยว อันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งนะคะ นะเดี๋ยวเราจะปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆเราไม่ทิ้งนะคะ ถึงแม้ว่าเราสั่งอะไรมา ได้ไม่ตรงปกนะคะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ นะคะ นี่นกกระทานะคะ เขาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีจะ มาปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆเนาะไม่ทิ้งนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนั้นน่าจะเป็นชมพูอันดามันนะคะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกัน ชมพูอันดามัน ชมพูอันดามันนะคะ มีทั้งนกกระทา ตัวนี้น่าจะเป็นชมพูอันดามันนะคะ เนาะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาปลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ไปอีกแบบนี้อย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกนะคะ ปลูกลงในวงบ่อนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นวงบ่อนะคะ วงบ่อที่เราเตรียมไว้ ทีแรกก็ปลูกปลูกมะนาววงบ่อแต่ปรากฏว่ามะนาวตายนะเพื่อนๆ พี่กันตรีก็เลยจะใช้ อ่าตรงเนี้ย ปลูกบอนสีไว้นะคะ นี่ต้นยอนะคะ ก็ไม่เป็นไรเพราะบอนสีเขายุบง่าย นะคะ ก็จะมีดินนะคะ ดินผสมนะคะ เพื่อนๆเนาะ ดินผสม ผสมกับดิน อ่า ดินใบก้ามปูนะคะดินหมักใบก้ามปู พอดีมีขี้เลื่อยนะเพื่อนๆเนาะมีขี้เลื่อย เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะใส่ลงไปนะคะอันนี้ก็เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว นะเราจะปลูกสักสาม นะคะสามวงบ่อก็จะมี นกกระทานะคะแล้วก็ ชมพูอันดามันนะคะเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งสาวน้อยป่าแป้งนะคะเราจะแยกวงบ่อนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่กันตรีจะมาปลูกบอนนะคะ นะอันนี้เป็นบอนสีที่เรา ที่เราเพาะไว้นะคะเพาะไว้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆดู ดูรากเขานะคะ ดูรากดูราก นะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ารากเขาเดิน รากเขาเดินดีมากเลยนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะเนาะ สีไหนก็สวยนะคะเพื่อนๆนะถึงแม้ว่า ราคาจะไม่โอเคนะแต่ว่าเขาก็สวยนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย นะเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะปลูกลงไปแต่เราจะแยกนะคะ แยกกระถางมาให้เหมือนกันไม่ให้สีเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูนี่อีกเอา นี่ อ๋ออันนี้ ดูรากเขา ดูรากเขาตึมเลยนะคะ ดูรากตึมเลยเดี๋ยว ค่ะตอนนี้นะคะพี่กันตรีก็ออกจาก ออกจาก อ่ากระถางเล็กๆแล้วนะคะพร้อมที่จะลงในวงบ่อแล้วเนาะ เนาะดูรากนะคะ ดูรากเขาตึมเลยนะเพื่อนๆนะคะ มาถึงแม้ว่าจะเป็นบอนไม่มีราคาแต่เขาก็สวยนะเพื่อนๆเนาะ ลูกไม้ป่าก้านดำ นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ปลูกลงในวงบ่อนะคะพอดีมีวงบ่อว่างเหลืออยู่ พี่กันตีก็เลยเอา ลูกมาอ่า เอานกกระทามาปลูกไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ สวยทุกสีนะคะพอดีได้น้องมาเราก็ต้องรักเขาเนาะ ซื้อเป็นหัวมานะเพื่อนๆพอดีได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้ก็ต้องปลูกนะคะ นกกระทา นกกระทาอันนี้ก็นกกระทาเหมือนกันนะเพื่อนๆลองมาดู โตขึ้นก็คงจะสวยละ ปลูกในวงบ่อไว้เลยนะคะ จะได้กระถางใหญ่ๆ จะได้พุ่มใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้หลังปลูกแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ซึ่งธรรมชาติของบอนเขาชอบน้ำเนาะเพื่อนๆ ชอบน้ำ ชอบแสงแดดรำไรนะคะ พอดีอยู่ในที่ร่มปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ ก็เลยเอาบอนมาปลูก ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกลงดินไปแล้วนะคะ อันนี้สั่งหัวชมพูอันดามันนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้จะเป็นอะไรเนาะ ช้างเผือกใบบัวหรือเปล่านะคะ สั่งหัวชมพูอันดามัน เป็นอะไรก็รักเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นอะไรก็รักบอนก็สวยทุกสีนะคะ พี่กันตรีก็ เอามาใส่ไว้ในวงบ่ออย่างนี้เลย เดี๋ยวก็จะได้โตนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นที่ร่มนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่งาม ก็เลยเอาบอนมาใส่ไว้ ปลูกไว้